สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะครับ หมาน้อย หมามาน ลูกหมามานครับ นี่ก็มาเบิ่งข้าวเฮา ได้ประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วครับ เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวดินแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็ใส่ปุ๋ยได้แล้วครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรก ก็เลาะเบิ่งข้าวครับ มื้อนี้ก็เริ่มเอาดูดน้ำใส่แล้ว ก็ข้าวก็เริ่มสัดครับ เริ่มขึ้นนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาดีขนาด สายแล้วครับ แดดยังบ่มี ลมหนาววอยๆ ถ้าไผหว่านช่วงนี้ก็ข้าวมันบ่ค่อยออกครับ มันติดหนาว มันสิหยุดครับ แต่ว่านี่หว่านก่อน หว่านก่อนหนาวอาทิตย์หนึ่งก็เลยเริ่มสัดเริ่มเขียวแล้วครับ นาแถวนี้ก็เฮ็ดนาปังกันหมดครับ ว่าอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำก็เลยเฮ็ดได้ เฮ็ดปีละสองเทื่อ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา หน้าหนาวปีนี้เนี่ย หนาวเหิงครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว บ่เซาหนาวเลย นกหากินปลา อากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวก็เริ่มสูงแล้วครับ ได้คืบหนึ่งแล้วครับ ได้คืบหนึ่งแล้ว อาทิตย์หน้าก็เริ่มใส่ปุ๋ยก็สัดขึ้นแล้วบัดนี้ ว่าก่อนสิใส่ปุ๋ยก็ต้องเอาน้ำใส่ก่อน ดูดน้ำใส่ บรรยากาศหน้าหนาวบ้านเฮา นาปัง ปังนี่ ไฮ่นี่ค่อนข้างห่างนะข้าว บรรยากาศ ก็พาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ ตาเพิ่นเป็นผู้ดูแลให้ ดูแลน้ำดูแลในให้ เพิ่นประธานบริษัท สิเอามาคิงล้อมาเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้ บรรยากาศดี อากาศสดชื่น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ